สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกีฬาโดนๆกับผมแชมป์พีรพลครับวันนี้โดนมากๆนะฮะนักฟุตบอลซึ่งตอนนี้อยู่ในโหมดอารมณ์ที่แตกต่างหากผมพูดถึงนะครับเมสซี่เจชนาธิปสงกระสินแน่นอนครับ ในนามทีมชาติ ในเรื่องส่วนตัวนี่เป็นนักฟุตบอลที่ดังที่สุดของประเทศไทยนะครับทุกอย่างเหมือนอยู่บนสวรรค์ครับอย่างไรก็ตามมันมีอยู่หนึ่งเรื่องที่น่าจะ ต้องเปิดใจเขาคือเรื่องผลงานของต้นสังกัด บี อี ซี เทโรศาสนะนะครับ บี อี ซี เทโรหรือว่ามังกรไฟแห่งช่องสามนั้นเมื่อฤดูกาลที่แล้วจบอันดับสามคว้าแชมป์บอลถ้วยด้วยแต่มาฤดูกาลนี้ เสี่ยงที่จะตกชั้น เมสซี่เจจะว่าอย่างไรและถ้าเกิดตกชั้นมีโอกาสที่ชนาธิปสงกระสินตัวรุกสูงหนึ่งร้อยหกสิบเซนจะย้ายทีมหรือไม่นี่เป็นประเด็นฮอต มากๆที่ Top News ต้องเรียกเข้ามาเปิดใจ วันนี้อยู่กับผมแล้วครับเมสซี่เจชนาธิปสงกระสินครับ
สวัสดีครับ
ผลงาน บี ซี เทโรเนี่ยผมต้องถอนหายใจสามครั้งก่อนแล้วกัน
ครับ เป็นอะไรครับ ผมยังไม่เห็นถอนเลย
ปีที่แล้วลุ้นแชมป์
ครับผม
ปีนี้ลุ้นตกชั้นก็สนุกดีนะก็เสียวดี
ครับเป็นนะ ก็เสียวเสียวมากครับ
เกิดอะไรขึ้นครับเมสซี่เจฮะ
ผมว่ามันก็เกิดการเปลี่ยนแปลงด้วยส่วนหนึ่ง แล้วก็เกิดจาก
อืม
นักฟุตบอล ลองคิดดูเราเปลี่ยนโค้ชหนึ่งเดือนเปลี่ยนโค้ชทีล่อไปสามคนแล้ว ผมคิดว่าโค้ชเนี่ยเขามาบางทีเขาต้องปรับตัว
อืม
เขายังไม่ทันทำอะไรเลย แต่เขาก็ต้องไปตลอด
อืม
แต่ทำไมนักบอลไม่เคยไป ไม่เคยออกไปไหนเลย ทั้งๆที่นักบอลเป็นคนเล่น พอมาถึงจุดนี้คือเราทุกคนต้องช่วยกัน คือ เล่นเพื่อแบบนาย ผมเล่นเพื่อนายของผมเลยอะ
คุณไบรอัน มาค่า
ผมรู้สึกสงสารนายอะไรเงี้ย
คุณสงสารคุณไบรอัน
ครับ เป็นผู้มีพระคุณเลย เขาดูแลผมดี
คือคุณอยู่กับเทโรมาตั้งแต่คุณเริ่มอาชีพนักบอลเลย
ใช่ ประมาณสิบเจ็ด
วันนี้ยังเหลืออีกการแข่งขันอีกหลายนัดเรามีแต้มเหนือโซนตกชั้นอยู่สองแต้ม
ครับ
วันนี้ผมจะให้คุณผู้ชมดูหมอดูที่แม่นที่สุดในโลกนี้คุณจะบอกอะไรกันนายว่ารอดแน่นอนเนี่ย
ผมเนี่ยเป็นหมอดูเนี่ย ผมบอกคำเดียวว่าไม่มีทางมาเล่นดีหนึ่งแน่นอน
ฟันธง
ฟันธงครับ
confirm
confirm ด้วยตัวของผมเอง
ถ้าเกิด
ถ้าเกิดมันเกิด
ถ้าเกิด
accident
คุณจะอยู่กับทีมต่อไหม
let it be ก็ คง
Let it be
ปล่อยให้มันเป็นไป ผมไม่รู้หรอกว่าถึงเหตุการณ์นั้นน่ะ
เออ
ทุกคนมันจะเป็นยังไง ผมขอทำแบบห้าแมตช์ที่เหลือให้มันดีที่สุด
ส่วนวันนี้กีฬาบ้านๆที่ผมภูมิใจเสนอจะเป็นเรื่องอะไรเนาะดูกัน
กีฬาพื้นบ้านโดนๆวันนี้ไปที่งานปีใหม่ของชาวม้งที่ดอยม่อนแจ่มจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ และไฮไลท์ของงานต้องบอกว่าฟอร์มูล่าวันหลบไป เพราะนี่คือการแข่งขันฟอร์มูล่าม้ง แม้ว่าเจ้าล้อเลื่อนไม้จะไม่มีเครื่องยนต์ แต่ก็ซิ่งได้เฟี้ยวฟ้าวตามสไตล์ชาวดอยเนอะเจ้า